มองให้ดี มองหากล่องรับชิ้นส่วนจากคาราบาว คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็เป็นได้ เพียงมองหากล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ เห็นกล่องแล้ว ส่งฝามาได้เลย จับล้านครั้งที่ สิบหก พุธที่ เก้า เมษายนนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
พรุ่งนี้เป็นอะไรพี่ไถฟีดไปไม่เจอหนูเลย
ถ้าช่วงไหนหนูเงียบก็คือทำงานช่วงไหนที่โพสต์เยอะๆก็คือมีงานแต่ไม่ทำ
อ่า อ่า เฮ้ยมีงานดีๆต้องทำก่อนกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
ค่ะ บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ ของรางวัลปีนี้ก็นี่เลยค่ะรถมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสามร้อยคันแบบนี้นอกจากนั้นยังแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบาท
กติกาง่ายๆอ่ะเป็นยังไงล่ะจ๊ะ
ค่ะแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคได้ที่ร้าน ซี เจ มอร์ ร้านถูกดีมีมาตรฐานร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งตู้ปณสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
โอ้โหและก็ได้เวลาแล้วที่เราจะไปตามหาผู้โชคดีว่ารถมอเตอร์ไซค์สุดเท่คันที่เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจะเป็นของใคร
จะเป็นของใคร โกยเลย
โกยเลยค่ะสูงๆเลยค่ะ
โอ้
โอ้โหโกยอีกค่ะโกยเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่นิดเดียวนิดเดียวเอาละใครเนาะภาคไหนเนาะจังหวัดไหนได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย เขาเป็นใครเอ้า ได้แล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณศักดาสงวนศรีจากจังหวัดสุรินทร์
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด